ำใหญ่ๆระบบอะไรเงี้ยก็นั่นแหละฮะ
นั่นก็เป็น โปรเจกต์ ที่หนัก
นั่งทำ AI
หุ่นยนต์แหละแบบปัญญาประดิษฐ์อ่ะ
ไม่ใช่ ใช่ทำปัญญาประดิษฐ์แต่ว่าเป็นปัญญาประดิษฐ์ขั้นแบบคลาสสิกที่แบบคุณต้องไปสร้างเหตุการณ์เอาเองแบบ
อ่า
สร้างดูว่าแบบว่าถ้าเกิดคืออ่ะคือในเรื่องของ AI อ่ะถ้าเกิดเจาะเข้าไปในสายวิศวะเขาจะมองว่า อ่ะกฎของเขาง่ายๆเลยใครเรียน if A บวก B then C
อืม
มันหมายความว่าถ้าเกิดสมมติว่ามี เหตุการณ์ A กับเหตุการณ์ B มาอย่างเงี้ยปุ๊บจะทำให้เกิด C เพราะฉะนั้นอะ C คือคำตอบแล้ว C เนี่ยมันอาจจะเป็น if
อ่า
อันใหม่ได้เพราะฉะนั้น AI มันต้องเรียนเรียนแบบเนี้ย เรียนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วแบบอันนี้อาจารย์ให้ทำแค่5 ข้อ ก็คือเอาให้ออกอ่ะโอ้โหแล้ว เขียนโค้ดไม่เป็นตอนแล้วคือในการทำกลุ่มอ่ะ บางทีมันก็สุ่มกลุ่มกับเพื่อนไว้แล้วเราก็ได้กลุ่มที่ไม่รู้
อืม
ไม่รู้อะไรเลยทำไม่ได้จนจะส่งแล้วก็คือยังไม่ได้ส่ง สุดท้ายก็คือต้องไปแบบขอโค้ดเพื่อนมาแปะแล้วก็แก้นิดเดียวจริงๆวิศวะคอม Ctrl C Ctrl V ง่ายที่สุดครับ
อ่า จำไว้นะฮะก็เอาไปเป็นเทคนิคเอาไปใช้นะ
แม่งโคตรจะยาก โอ้ยผ่านมาได้ไงวะเนี่ยเครียดเลยวะ <coughs> นะฮะ
มาครับต่อไปฮะ
อ่ะเลือก
อันนี้ น่าจะไม่เคยถามที่ไหนถ้าวันหนึ่งหลงป่าแล้วมีอาหารเพียงแค่หนึ่งอย่าง
อืม
มีแค่นิดเดียว ซึ่งกินได้แค่คนเดียวทั้งสองคน จะกินเองหรือว่าจะให้อีกคนกิน
หึ ข้อไหนนะ
นี่ไงเห็นนะถ้าวันหนึ่งหลงป่านี้
โอเคถ้ามันลงไปมีเพียงอันเดียวมีเดียวซึ่งกินได้แค่คนเดียวทั้งสองคน
อาหารกินได้แค่คนเดียวเองเหรอ แบบ น้อยมากอ่ะ
โอ้โหคุณแม่งเลือกคำถามที่แบบว่า <laughs> ฆ่ากันเนี้ยเหรอ
เออเลือกยังไงอะไรเงี้ย
อ่ะดูจากปัจจัยแล้วกันในเมื่อมาจากทางการแล้วดูจากปัจจัย ถ้าสภาพร่างกายผมอะ ยังไม่ย่อยร่างกายตัวเองอะยังไหวแต่ว่าตัวพี่แย่ไปแล้วอะพี่ก็กินไง
อืม อือฮึ
เฮ้ยแต่ว่าบางทีถ้าเกิดกินแล้วเป็นปริมาณที่น้อยมันจะส่งผลแย่ต่อร่างกายหรือเปล่าวะอันนี้เราไม่รู้นะ ไหม
มันก็
ไหม
ถ้าเกิดเอาหลักการจริงๆก็ถ้าเกิดอดอาหารฉับพลันเลยมัน คือร่างกายมันจะสามารถปรับตัวอยู่แล้วเว้ยว่า
อือฮึ
ถ้าเกิดเรากินมาก่อนอย่างเงี้ยแล้วพอมันได้ไม่ได้รับอาหารกระเพาะเราจะ
หดลงเหรอ่ะ
หดลงเรื่อยๆแล้วสุดท้าย
ในเคสหมูป่าใช่ไหม
เอออันนั้นเขาอยู่ได้จริงๆเออประมาณนั้น
สองอาทิตย์ปะ
ก็เยอะเลยอ่ะแล้วสุดท้ายร่างกายมันจะเหมือนถ้าเกิดรับไม่ไหวแล้วมันจะกลายเป็นพิษ
อือฮึ
แต่ในทางเวลาที่รับไหวอยู่มันก็ได้เป็นอาทิตย์
เฮ้ยผมฟังที่ช่วงนั้นติดตามข่าวหมูป่าอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดมีน้ำอ่ะมันดำรงได้เว้ยอยู่เป็นเดือนยังได้เลยแบบว่าไม่กินอะไรอ่ะ
อืม อยู่ได้อยู่ได้
เพราะว่ามันเรามีไขมันเรามีกล้ามเนื้อมีโปรตีนที่มัน
สุดท้ายมันจะดึงไขมันมาใช้
ร่างกายเราจะย่อยกล้ามเนื้อตัวเองเออยังไงก็รอดคือไปหาน้ำคำตอบข้อนี้คือไปหาน้ำค่ะ
แต่